ชีเอ๋อ พวกเจ้าทำอะไรอยู่หรือ ท่านแม่ หันตัวกลับมาคารวะ ลุกขึ้นเถอะ ขอรับ ท่านเสนาบดีเลขานี่ดีจริงๆเลย มีภรรยาเอกที่งดงามแล้ว ยังมีภรรยารองที่หน้าตาดีได้อีก ท่านนี้คือ ท่านแม่ นี่คือองค์หญิงหยุนอิง ข้าเชิญองค์หญิงมาเป็นแขกที่บ้านของเรานะขอรับ บังไว้ ทำไมเขาจึงไม่พูดความจริง หรือว่าแม่ของเขาเป็นคนไม่ดีนะ บทแม่จริงแม่เลี้ยง เจ้าของร่างนี่เปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะ แค่ดูก็รู้แล้วว่าต้องมีปัญหา ฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่ องค์หญิงหยุนอิงมาถึงที่นี่แล้ว ทำไมจึงไม่เชิญไปที่ห้องหนังสือล่ะ พวกเราไปที่ห้องโถงด้านหน้า ให้พ่อครัวทำอาหารให้องค์หญิงเถอะ ไม่ต้องหรอก ข้า รับสัญญาณภารกิจ ยอมรับคำเชิญของสีทาราจูหลี สืบหาความจริงของเจ้าของร่าง หากภารกิจสำเร็จจะได้รับ ห้าร้อย ค่าหัวใจ หากล้มเหลว ค่าหัวใจลบ หนึ่งพัน ซึ่งจะทำให้ตายในทันที ตอนเพิ่มเพิ่มแค่ห้าร้อย ติดลบที หนึ่งพัน และยังต้องตายอีกเหรอ ภารกิจจะมาเมื่อไหร่ก็มา ไม่มีเวลาให้ฉันได้อ่านบทเลยนะ เสี่ยวอี้ เจ้าอยากอยู่ทานข้าวที่นี่หรือไม่ หากเจ้าไม่อยากอยู่ ข้าจะไปส่งเจ้า ไม่ไม่ไม่ ข้าอยากมากๆ พวกเรารีบไปกันเถอะเจ้าค่ะ เพื่อให้ภารกิจสำเร็จ ฉันก็ต้องพยายามจนถึงที่สุด งั้นก็ดี ข้าจะได้ไปรินชาให้พวกเจ้าเอง พวกเราดื่มไปพลาง คุยไปพลาง โถงด้านหน้า ข้าชงชาอู่หลง ไม่ทราบว่าองค์หญิงจะดื่มได้หรือไม่ ถ้าจะโทษก็ต้องโทษที่เจ้าเกิดไม่ถูกเวลา วัชพืชแบบนั้น ข้าไม่มีทางให้มันมีชีวิตอยู่ต่อไปหรอก ทำไมถึงขนลุกชันแบบนี้ ขอบคุณเพคะ เธอและหลงฉีพูดกันมาครึ่งวันแล้ว จะต้องคอแห้งแน่ๆ รีบดื่มเสียเถอะ จะได้ชุ่มชื่นขึ้น ขอบพระทัยที่เป็นห่วงเพคะ หม่อมฉันยังไม่หิว อยากให้ฉันดื่มชาขนาดนั้น แสดงว่าชาต้องมีปัญหา ดูเหมือนเจ้าเด็กนี่จะระวังตัวมากเลยนะ งั้นข้าก็คงต้อง นายหญิง ข้าน้อยมีเรื่องจะมารายงานเจ้าค่ะ เข้ามา นายหญิง เมื่อครู่คนของเราเพิ่งมารายงานว่า นายท่านรู้ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังการลอบสังหารนั่นแล้วเจ้าค่ะ นายท่านรู้เรื่องตอนนั้นแล้วเจ้าค่ะ อะไรนะ ท่านแม่เกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือขอรับ เกิดเรื่องขึ้นเล็กน้อย พวกเจ้านั่งคุยกันที่นี่เถอะ ข้าจะไปดูเสียหน่อย